ครับก็สวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับที่เข้ามาฟังนิยายในวันนี้นะครับผม วันนี้ก็อาจจะลงนิยายช้าหน่อยนะครับเนื่องจากเมื่อคืนไม่ได้อัดนะครับเพราะว่าอากาศ ชักจะเริ่มเย็นแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ผมอัดในตอนช่วงกลางวันนะครับก็อัดเสร็จก็จะตัดแปลงคลิปแล้วก็ลงเลยนะครับ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนเสียงรอบข้างอยู่บ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ยังไงเราก็ไปฟังนิยายกันเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา จากนิยายจักรพรรดิเทพสงครามในตอนที่ 431 นะครับเผชิญหน้ากับฝูงสัตว์อสูรครั้งที่2ทันทีที่ราตรีนั้นปกคลุมไปทั่วเทือกเขา พื้นดินนั้นก็เริ่มสั่นสะเทือนขึ้น ในขณะเดียวกัน รังสีอันโหดร้ายก็ได้แผ่ซ่านไปทั่วเทือกเขาในรูปแบบที่ครอบงำอย่างที่สุด แม้ว่าจะมีจอมยุทธมากมายมาจากเมืองหยางแต่ก็ไม่มีความหมายเมื่อเทียบกับเทือกเขาเหลยเหยียดที่กว้างใหญ่ ดังนั้น เมื่อพื้นดินนั้นได้เริ่มสั่นสะเทือนขึ้นแววตาของหลายๆคนนั้นก็เต็มไปด้วยความหวาดกลัว จากนั้นพวกเขาก็ได้สังเกตเห็นดวงตาสีแดงที่เปล่งประกายอยู่ในความมืด นี่เป็นครั้งแรกที่หลินตงนั้นเผชิญหน้ากับฝูงสัตว์อสูรในที่โล่ง นอกจากนี้รังสีพลังของพวกมัน ยังทำให้หลินตงนั้นรู้ได้ว่า ฝูงสัตว์อสูรในวันนี้นั้นทรงพลังมากกว่าพวกที่เขาเคยเจอ ในจุดรวมพลก่อนหน้า เพราะฉะนั้นจากจิตสังหารที่ห้อมล้อมไปทั่วนี้ มันทำให้หลินตงนั้นเคร่งเครียดเป็นอย่างมาก จากนั้นเขาก็ได้กำมือแน่น และเงากุมพีก็ได้ปรากฏขึ้นมาในทันที ทุกคนนั้นได้เฝ้ามองอย่างกระวนกระวายใจ เมื่อพวกเขานั้นได้เห็นสัตว์อสูร ที่สาดไอเย็นเฉียบจนหน้าเขย่าขวัญได้โผล่ออกมาจากความมืดหัวใจของหลายคนนั้นก็เต้นอย่างไม่เป็นสัน เสียงสัตว์อสูรนั้นก็ได้คำรามไปทั่วมนุษย์และสัตว์อสูรนั้นเผชิญหน้ากัน ดูเหมือนว่า บรรยากาศบริเวณนี้จะถูกแช่แข็งแต่ทว่าความขัดแย้งนี้ก็ดำเนินได้ไม่นานก่อนที่จะจบลง ด้วยเสียงกรีดร้องและเสียงสะท้อนจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง สัตว์อสูรเหล่านี้มันรับรู้ว่ามนุษย์นั้นได้บุกรุกเข้ามานานแล้วแต่อย่างไรพวกมันก็ไม่ใช่สัตว์อสูรธรรมดามิหนำซ้ำยังเต็มเปี่ยมไปด้วยสติปัญญา ดังนั้นช่วงเวลากลางวัน พวกมันก็เลือกที่จะซ่อนตัวเอาไว้และรอคอยในช่วงเวลากลางคืนมาถึง นั่นเป็นเพราะว่าการส่งเสริมพลังของแสงจันทร์นั้น จะช่วยให้กรงเล็บของพวกมันสามารถฉีกเนื้อของมนุษย์ได้ง่ายยิ่งขึ้น ตึ้ง ฝูงสัตว์อสูรนั้นดูเหมือนจะไม่หมดสิ้น พวกมันได้เริ่มอาละวาดอย่างคลุ้มคลั่งเป้าหมายของพวกมันนั้นเห็นได้ชัดว่า คือการ พังค่ายพักแรมในเทือกเขา วู้ รีบป้องกันเร็วสัตว์อสูรมาแล้ว เสียงอันน่ากลัวและเสียดแทงนั้นก็ได้มาพร้อมกับ เสียงร้องอย่างตื่นตระหนกดังก้องกังวานไปทั่วเทือกเขา จากนั้นก็เกิดการประทุขึ้นของคลื่นพลังหยวนจำนวนมาก ทุกคนนั้นรู้ดีว่าการป้องกันตัวเองจากฝูงสัตว์อสูรในที่โล่งแจ้งนี้น่ากลัวถึงเพียงไหน แต่พวกเขานั้นก็ไม่มีทางเลือกตูม ในขณะที่พวกเขานั้นต้องเผชิญหน้ากับฝูงสัตว์อสูรขนาดใหญ่ กระโจมพักแรมบางส่วนที่ตั้งอยู่ที่ด้านหน้านั้นก็ได้ถูกทำลายจนราบเป็นหน้ากอง คลื่นหยวนนั้นก็ได้ระเบิดออกและสลายไปอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็ได้ยินเสียงร้องอย่างเจ็บปวด ภาพดังกล่าวนี้ทำให้หัวใจของใครหลายคนนั้นเสียววาบไปเลย กระทั่งจอมยุทธอีกครึ่งก้าวที่จะบรรลุระดับเนตรผ่านั้น ก็ยังรู้สึกกลัวไม่น้อยเลยทีเดียว แม้ว่าฝูงสัตว์อสูรนั้นจะมีขนาดใหญ่ แต่จอมยุทธที่มาจากเมืองหยางนั้นก็ไม่ได้ขี้ขลาดแต่อย่างใด นอกจากนี้ยังมีที่พักมากมายที่ด้านหลัง ดังนั้นสายธารคลื่นหยวนหลายสายนั้น จึงก่อตัวขึ้นเป็นม่านแสงขนาดสูงหลายพันวา ก่อนที่จะพุ่งเข้าปะทะร่างของสัตว์อสูรที่ตะลุยเข้ามาตรงๆ สัตว์อสูรจำนวนนับไม่ถ้วนนั้นก็ได้กระเด็นออกไป แต่อย่างไรก็ตามฝนเลือดนั้นก็ได้ซัดสาดไปทั่ว ได้ฉาบลงบนร่างของสัตว์อสูรที่เหลือ พวกมันนั้น ได้แบ่งแยกฝูงออกเป็นหลายส่วน ก่อนที่จะพุ่งเข้าไปหาค่ายพักแรมส่วนต่างๆ ข้า ทุกคนนั้นกำลังเผชิญหน้ากับการโจมตีของสัตว์อสูร เสียงคำรามอย่างเกรี้ยวกราดนั้นก็ดังขึ้นจากค่ายพักแรม กระบี่และดาบนั้นก็ได้ฉายประกายคมกริบ คลื่นหยวนนั้นได้สั่นสะเทือนอย่างน่าหวาดกลัว และกวาดล้างและฆ่าสัตว์อสูรที่มาอย่างโหดเหี้ยม นี่คือการต่อสู้ที่แท้จริง ไม่มีกำแพงเมืองคอยปกป้องพวกเขาเอาไว้ หากพวกเขานั้นต้องการที่จะอยู่รอดจากฝูงสัตว์อสูร พวกเขาก็ต้องตะลุยไปข้างหน้าและป้องกันตัวเองให้ได้ ถังชวน เจ้าคุมกำลังป้องกันทางเหนือ หลิวเฉวียนจัดการทางตะวันออก ด้านตะวันตกนั้นข้าจะคุ้มกันเอง หลินตง ข้าจะเจ้าจัดการสัตว์อสูรทางใต้ อย่าปล่อยพวกมันไปได้ ถ้าเกิดมันหลุดเข้าไปทำลายค่ายพักแรมแล้วก็ วันนี้เราได้ตายแน่ ตอนนี้ท่าทางของมั่วเถียนั้น ดูสง่าผ่าเผยจนไม่อาจบรรยายด้วยคำพูดได้ เขานั้นกำดาบโค้งสีดำขนาดใหญ่ไว้ในมือแน่น สายตานั้นก็ได้จ้องมองอย่างโหดเหี้ยมไปที่ฝูงสัตว์อสูรที่บุกเข้ามา เสียงคำรามของเขานั้นดังกึกก้องไปทั่วบริเวณ แม้ว่าเขานั้นจะไม่ได้สั่งการทุกคนในค่ายก็เริ่มเคลื่อนไหว ค่ายทั้งค่ายนั้นท่วมท้นไปด้วยคลื่นพลัง สายธารคลื่นหยวนอันเข้มข้นนั้นก็ได้ก่อตัวเป็นม่านแสงห้อมล้อมที่ตั้งค่ายทั้งหมด ร่างของหลินตงนั้นก็ได้วูบไหวก่อนที่เขานั้นจะปรากฏอยู่ที่ด้านใต้ของที่พัก พวกเขานั้นฉายสีหน้าเคร่งขรึม มั่วหลินและพรรคพวกนั้นก็ตามไปติดๆ แต่ทว่าหลินตงนั้นไม่ได้มีสหายมากนัก ดังนั้นมั่วเถียและอีกสองคนก็ส่งคนมาช่วยไม่เช่นนั้นแล้วก็หากมีเพียงพวกเขาสี่คนก็ไม่อาจป้องกันพื้นที่ด้านใต้ไว้ได้ พวกมันมาแล้ว หลินตงนั้นมาถึงที่ด้านใต้ ฝูงสัตว์อสูรนั้นก็ตะลุยเข้ามาพอดี แรงกดดันนั้นก็ได้เอ่อล้นออกมา เหล่าสัตว์อสูรที่น่ากลัวและบ้าเลือดนั้นก็ได้ปะทะเข้าใส่ค่ายกลอย่างทารุณ เปี้ยง ภายใต้การจ้องมองอย่างขนพองสยองเกล้าจากฝูงชนนั้น ฝูงสัตว์อสูรก็ได้ปะทะเข้ากับค่ายกล ก็ได้ปะทะเข้ากับค่ายพักของพวกเขา หัวใจของทุกผู้ทุกนามนั้นสั่นคลอนอย่างรวดเร็ว โชคดีที่ค่ายนั้นไม่ได้พัง แต่สัตว์อสูรหลายตัวนั้น ถูกระเบิดซัดออกไปทันทีที่เข้าปะทะ ลุย ทันใดนั่นเอง เสียงตะโกนของโม่เถียนั้นก็ตะลุยขึ้น ทุกคนก็ได้โหมกระหน่ำการโจมตีที่เตรียมพร้อมเอาไว้ออกไปพร้อมๆกัน ทำให้สัตว์อสูรที่อยู่ใกล้ๆนั้นตายเรียบ แต่ทว่ากลยุทธ์นี้แทบจะไม่ได้มีผล ต่อฝูงสัตว์อสูร สัตว์อสูรที่หลั่งไหลเข้ามานั้นไม่มีที่สิ้นสุด ดังนั้นก่อนที่ทุกคนนั้นจะมีเวลาดีใจ พวกเขาก็ได้เห็นคลื่นสัตว์อสูรขนาดใหญ่บุกเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง นี่เป็นการต่อสู้ที่รุนแรงเป็นอย่างมาก ในขณะที่พวกเขานั้นจ้องมองไปที่ดวงตาสีแดงเลือด ลมหายใจของทุกคน ก็คลั่งแค้นมากขึ้น ความบ้าคลั่งนั้นก็ได้เริ่มปรากฏขึ้นทีละน้อย ศาสตร์ทุกแขนงนั้นก็ได้ถูกนำออกมาใช้ ก่อนที่คลื่นพลังอันน่าเกรงขามนั้นจะรวมตัวกันเป็นลมคลั่ง และกระแทกใส่เหล่าสัตว์อสูร ที่โหดเหี้ยมปลิวกระเด็นออกไป เทือกเขาทั้งหมดนั้นถูกย้อมไปด้วยเลือด ในขณะที่เสียงร้องนั้น ยังคงดังสะท้อนออกมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งไม่ง่ายเลยที่จะป้องกันตัวเองจากฝูงสัตว์อสูรขนาดใหญ่ในที่โล่งในตอนกลางคืน หลินตงนั้นจดจ้องไปที่พื้นที่ทางฝั่งใต้ของเขา ในขณะที่สัตว์อสูรนั้นยังคงบุกเข้ามาหาพวกเขาอย่างไม่ยั้งคิด จอมยุทธบางคนนั้นก็ได้บาดเจ็บในทันที แต่จะว่าไปแล้ว การวางกองกำลังของพวกเขานั้น ตอนนี้ลำบากมาก ที่จะตรึงฝูงสัตว์อสูรเอาไว้ได้ คนที่บาดเจ็บหลบไป พวกที่เหลือจะเสริมกำลังให้เอง หลินตงนั้นก็ได้คำรามลึกออกมา เสียงของเขานั้นก็กระทบโสตประสาทของทุกคน แต่ทว่าเมื่อได้ยินเสียงของจอมยุทธจากแคว้นที่กัดปาก แต่ทว่าเมื่อได้ยินเสียงจอมยุทธ จากสามแคว้น คือยังไง <laughs> แต่ทว่าเมื่อได้ยินเสียงของหลินตงจอมยุทธจากสามแคว้นนั้นก็ได้กัดปากอย่างไม่เต็มใจ เพราะยังไงซะพวกเขานั้นก็หลบเพราะยังไง หากพวกเขาหลบไป พวกเขาจะสามารถพึ่งคนแค่4คนในการจัดการฝูงสัตว์อสูรเอาไว้ได้ อย่างนั้นหรือ คือตอนแรกเหมือนเขาแปลไม่ครบนะครับ ผมก็จะต้องเสริมไปหน่อยให้ดูเข้าใจง่ายยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อความคิดนี้ว่าผ่านไปทั่วทั้งจิตใจ พวกเขานั้นก็ได้เห็นร่างร่างหนึ่งพุ่งออกไปจากค่าย ร่างร่างนั้นไปปรากฏตัวอยู่ที่ด้านนอก ง้าวกระดูกในมือนั้นก็ได้ฉายกลิ่นอายเคร่งขรึม กระแทกลงพื้นอย่างแรง ก่อนที่รัศมีพลังอันน่าสะพรึงกลัวนั้นจะระเบิดออก ทำให้สัตว์อสูรที่พุ่งเข้ามานั้น ถึงกับล้มฟุบลง จากนั้นพวกมันนั้นก็ได้หันมาที่หลินตงและพุ่งเข้าใส่เขาด้วยความเร็วที่ป่าเถื่อนยิ่งขึ้น เจ้านั่น เมื่อเห็นหลินตงนั้น ก้าวออกไปด้านนอกค่าย จอมยุทธหลายคนที่อุทานด้วยความตกใจ เขานั้นได้ประจันหน้ากับฝูงสัตว์อสูรที่น่ากลัว แม้แต่จอมยุทธอีกครึ่งก้าวที่จะบรรลุระดับไม่ได้ผ่านนั้น ก็จะไม่กล้าเสนอหน้าออกไปด้านนอกเลย หรือว่าหลินตงนั้นอยากตาย แต่ทว่าคนอย่างหลินตงนั้น เลือกที่จะไม่สนใจพวกเขา ซึ่งฝูงสัตว์อสูรนั้นก็บุกเข้ามาอย่างไม่หยุดยั้ง แววตาของหลินตงนั้นก็เริ่มเปล่งประกายขึ้นเรื่อยๆ คลื่นกระแทกอันโหดร้ายนั้นก็ได้ปะทุอย่างต่อเนื่องจากง้าวกระดูกในมือของเขา กระบวนท่าของหลินตงนั้นแสดงให้เห็นว่าเขานั้นทรงพลังถึงเพียงใด ทำเอาจอมยุทธของสามแคว้นที่ดูถูกเขาในตอนแรกนั้น เริ่มรู้สึกกดดันมากยิ่งขึ้น สีหน้าของพวกเขานั้นเคร่งเครียดลง ทุกคนรู้ดีว่า สัตว์อสูรในเวลากลางคืนนั้นน่ากลัวมากแค่ไหน แต่หลินตงนั้นกลับสามารถเอาชนะพวกมันได้ ท่ามกลางฝูงสัตว์อสูร นี่เป็นผลงานที่แม้แต่จอมยุทธอีกครึ่งก้าวที่จะบรรลุระดับได้ผ่านนั้นก็ไม่สามารถทำให้สำเร็จได้ เมื่อพวกเขานั้นตรวจพบความวุ่นวายบางอย่างได้ มั่วเถีย ถังชวน และหลิวเฉวียนนั้นที่กำลังต่อสู้อย่างยากลำบาก ก็เหลือบไปมองที่หลินตง ม่านตาของพวกเขานั้นก็หดลง โดยเฉพาะแววตื่นตะลึงของถังชวนและหลิวเฉวียนที่ปรากฏขึ้น ตอนนี้พวกเขาเชื่อแล้วว่า ข่าวลือจากการดวลระหว่างหลินตงกับจิ้งมู่นั้นเป็นเรื่องจริง หลินตงนั้นห้ำหั่นอยู่ท่ามกลางฝูงสัตว์อสูร เขานั้นได้กวัดแกว่งง้าวสัตว์อสูรมากมายนั้นก็ได้ล้มตายอยู่ภายใต้เท้าของเขา จากนั้นดวงตาของเขานั้นก็มองไปที่เบื้องหลัง ฝูงสัตว์อสูรที่นั่นนั้น รู้ถึงการสั่นสะเทือนที่อำมหิต พวกเขานั้นรู้ดีว่าที่นั่นเป็นจุดที่น่ากลัวที่สุดในการต่อสู้ครั้งนี้ตูม ฝูงสัตว์อสูรนั้นก็ได้แหวกตัวออกไป ในขณะที่หลายคนนั้น กำลังถอนใจโล่งอกแต่จู่ๆสีหน้านั้นก็ได้กลับมาเคร่งเครียดขึ้นอีกครั้ง นั่นเพราะว่าพวกเขาได้เห็นฝูงสัตว์อสูรรูปร่างเหมือนกิ้งก่ายักษ์โบราณกำลังโผล่ออกมาจากความมืดมิด การสั่นสะเทือนที่ทรงพลังเป็นอย่างมากนั้นก็ได้พวยพุ่งออกมาจากฝูงสัตว์อสูร แรงสั่นนี้สูสีกับจอมยุทธอีกครึ่งก้าวที่จะบรรลุระดับนิพพานเลยทีเดียว ซึ่งภายใต้แสงสว่างจากกองไฟสีหน้าของหลายๆคนนั้นก็ได้ซีดเผือกลง ตึ้ง ขณะที่พวกเขานั้นได้จ้องมองฝูงสัตว์อสูรที่ทรงพลัง ที่แต่ละตัวนั้น ก้าวย่าง ที่แต่ละตัวนั้น สามารถเขย่าภูเขาได้เลยใบหน้าของทุกคนนั้นก็ได้ซีดเผือก กลิ่นอายอันโหดเหี้ยมนั้นก็ได้กระจายออกมาจากร่างของพวกมัน ทำให้ทุกคนรู้ว่าพวกมันนั้นร้ายกาจถึงเพียงไหน ซึ่งแต่ละตัวนั้นเทียบได้กับจอมยุทธ์อีกครึ่งก้าวที่จะบรรลุระดับเนตรผ่านเลยทีเดียว ตอนนี้แม้แต่ม่านตาของหลินตงนั้นก็ยังหดเกร็งอย่างรุนแรง เขา ยังอยู่ห่างกับพวกมันอีกไม่ไกล ทำให้ยังไม่สามารถบอกได้ว่ามีสัตว์อสูรที่มีพลังเทียบเท่ากับอีกครึ่งก้าวที่จะบรรลุระดับเนตรผ่านนั้น อยู่กี่ตัวกันแน่แต่อย่างน้อยที่สุดก็คือ บอกได้เลยว่าพวกมันนั้นมีพลังพอที่จะทำลายค่ายจนราบเรียบเป็นหน้ากองได้เลย ในที่สุดเขาก็เข้าใจว่าทำไมฝูงสัตว์อสูรนั้น จึงถือเป็นหายนะในสนามรบโบราณแห่งนี้ ซึ่งกองทัพขนาดใหญ่ที่เบื้องหน้านี้แม้แต่จอมยุทธระดับนิพพานตัวจริงก็ไม่กล้าปะทะกับพวกมัน เสียงสัญญาณเตือนอันแหลมคม และบาดหูนั้นก็ดังกังวานไปทั่วเทือกเขาทุกคนนั้นรู้สึกราวกับว่าหัวใจถูกบีบด้วยมือใหญ่ที่มองไม่เห็น ตูม เสียงสัตว์อสูรดังกล่าวนั้นก็ได้ดังสะท้อนออกมา ซึ่งมันเป็นสัตว์อสูรขุมพลังอีกครึ่งก้าวที่จะบรรลุระดับเนตรผ่านซึ่งมันนั้นได้ปล่อยเสียงคำรามดังลั่น ความเร็วของพวกมันนั้นเพิ่มขึ้นก่อนที่พวกมันนั้นได้แยกตัวออก และพุ่งไปยังส่วนต่างๆของค่ายพัก เมื่อหลินตงนั้นเห็นภาพตรงหน้าดวงตาของเขานั้นก็ได้หดลง เขาได้เห็นสัตว์อสูรอีกครึ่งก้าวที่จะบรรลุระดับเนตรผ่านมาทั้งหมด4ตัวได้พุ่งมาหาพวกเขา ดูเหมือนว่าพวกมันนั้นจะฉลาดไม่น้อย พวกมันน่าจะสัมผัสได้ว่า มีคู่ต่อสู้ที่น่ากลัว4คนในส่วนของพวกมัน ถังชวนหลิวเฉวียนหลินตง พวกเรา4คนร่วมมือกันแต่ละคนนั้นรับมือสัตว์อสูร1ตัว เราจะปล่อยให้พวกมันบุกเข้ามาไม่ได้ เมื่อเห็นสัตว์อสูรอีกครึ่งก้าวที่จะบรรลุแต่ไม่ได้ผ่านได้บุกเข้ามามัวเถียนั้นก็ตะโกนลั่น หากค่ายพักของพวกเขานั้นถูกทำลายทุกคนในค่ายก็จะถูกฝูงสัตว์อสูร ฉีกทิ้งจนไม่เหลือซากอย่างแน่นอนยิ่งกว่านั้นคนที่พอจะรับมือกับสัตว์อสูรที่ทั้ง4ตัวนี้ได้ก็คือพวกเขา4คน เช่นเดียวกันกับมั่วเถีย สัตว์อสูรที่ครึ่งก้าวที่จะบรรลุระดับได้ผ่านก็ได้พุ่งเข้ามาและแยกกันออกเป็น4ทางและแยกกันออกเป็น4สายและทะยานเข้าใส่คู่ต่อสู้ของมัน ศึกตัวต่อตัวนั้นก็ได้เกิดขึ้นในทันที ไอสัตว์โง่ข้าอยากรู้นักว่า แกจะมีพลังมากสักแค่ไหน ไอ้คำนี้มันเหมือนจะเป็นคำหยาบนะแต่เขาแปลมาอย่างเงี้ยผมก็อ่านตามเขานะครับต้องขออภัยด้วยนะ <laughs> โม่เถียนั้นรู้สึกระทึกใจกับการดวล จนเขานั้น หายใจแทบไม่ทันเขาก็ได้กวัดแกว่งดาบสีดำขนาดใหญ่ในมือ และได้เกิดเงาดาบพุ่งออกมา เป็นเสียงคำรามดังลั่น และตามด้วยร่างกายของเขาที่ทะยานไปที่เบื้องหน้า เงาดาบนั้นก็ได้ก่อร่างเป็นม่านแสงและยิงเข้าใส่สัตว์อสูร ราวกับห่าฝน หลังจากที่โมเถียนั้นได้เคลื่อนไหว ถังชวนและหลิวเฉวียนนั้นก็ได้พุ่งตัวออกไปเคลื่อนอยู่ในร่างนั้นก็ได้ถูกเร้าจนถึงขีดสุด พวกเขานั้นก็ได้หวาดกระบวนท่าลักษณะการต่อสู้อันทรงพลังมาก พลังนั้นสามารถหยุดยั้งสัตว์อสูรอีกครึ่งก้าวที่จะบรรลุระดับเนตรผ่านเอาไว้ได้สำเร็จ เมื่อพวกเขานั้นเห็นว่าสัตว์อสูรร้ายกาจ เมื่อพวกเขานั้นเห็นว่า สัตว์อสูรร้ายกาจทั้ง3ตัวนั้นถูกหยุดยั้งไว้ได้คนในค่ายนั้นก็ถอนหายใจโล่งออกมา และฉับพลันทุกคนก็พร้อมใจกันหันไปที่ด้านใต้ก่อนที่สายตานั้นจะปะทะกับสัตว์อสูรที่น่ากลัว กลิ่นอายของมันนั้นก็ได้อัดแน่นไปด้วยพลังไอสังหารที่รุนแรงได้พุ่งเข้ามา ท่าทางของพวกเขาทุกคนนั้น ก็ตระหนักถึงความแข็งแกร่งของโม่เถียถังชวนและหลิวเฉวียน แม้ว่าจะเป็นเวลากลางคืนที่คลื่นหยวนของพวกเขานั้นจะถูกกดเอาไว้ พวกเขาก็ยังสามารถรับมือกับสัตว์อสูรที่ครึ่งก้าวที่จะบรรลุระดับเนี่ยผ่านได้ ดังนั้นความสนใจของทุกคนนั้นจึงหันไปทางทิศใต้นั่นเพราะว่าหลินตงนั้นรับผิดชอบดูแลจุดนั้นอยู่ แม้ว่าก่อนหน้านี้หลินตงนั้นจะได้แสดงพลังให้เป็นที่ประจักษ์กับพวกเขาแล้วก็ตาม แต่สัตว์อสูรที่กำลังมุ่งหน้ามานั้นคือสิ่งมีชีวิตที่มีพลังเทียบเท่ากับจอมยุทธอีกครึ่งก้าวที่จะบรรลุระดับได้ผ่าน นอกจากนี้ แม้ว่าด้านไหนจะถูกทำลายค่ายของพวกเขานั้นก็คงจะถูกกลืนด้วยสัตว์อสูรดังนั้น ด้านใต้ของหลินตงนั้นจึงเป็นจุดที่สำคัญ เทียบเท่ากับจุดอื่นในขณะที่ผู้คนนั้นได้เฝ้ามองอย่างกังวลใจหลินตงนั้นกลับสงบนิ่ง เขานั้นได้กำเงากระดูกในมืออย่างแน่นหนา ร่างนั้นก็ได้ตั้งตรง จากนั้นเขาก็ได้ปลดปล่อยรังสีที่อธิบายไม่ถูก ยิ่งใหญ่ออกไป จากนั้นเขาก็ได้ปลดปล่อยรังสีที่อธิบายไม่ถูกแต่ทว่ามันนั้นได้ยิ่งใหญ่ คือยังไงไม่ถูกที่ยิ่งใหญ่ออกมานะครับประมาณนี้นะครับ หลินตงนั้นก็ได้จ้องมองสัตว์อสูรที่ทรงพลังที่กำลังพุ่งเข้ามา จากนั้นเขาก็ได้ขยับ ด้ามง้าวแสงสีทองอันเบาบางนั้นก็ค่อยๆเปล่งประกายออกมาจากภายใต้ผิวหนังของเขา บึ้ม ในขณะที่แสงสีทองนั้นหลั่งไหลออกมา ประกายคมกริบนั้นก็ได้ว่าผ่านดวงตาของหลินตง ราวกับคมดาบที่ถูกซัด จากฝัก ร่างของเขานั้นก็ได้ทะยานออกไป ภายใต้สายตาที่จ้องมองอย่างงงงวย เขานั้นก็ได้ห้ำหั่นกับสัตว์อสูรขุมพลังอีกครึ่งก้าวที่จะบรรลุระดับได้ผ่านอย่างกล้าหาญ สัตว์อสูรอีกครึ่งก้าวที่จะบรรลุระดับนิพพานนั้นก็ได้กำกรงเล็บเอาไว้จากนั้น คลื่นพลังที่น่าสะพรึงกลัวและมีพลังมากพอที่จะทำลายภูเขาได้ก็ซัดเข้าใส่หลินตงอย่างจัง บางคนนั้นสามารถมองเห็นวิชาการต่อสู้บางอย่างที่แฝงอยู่ในการโจมตีครั้งนี้ ดูเหมือนว่าสัตว์อสูรตัวนี้นั้นจะฉลาดเป็นอย่างมากนอกจากจะมีความแข็งแกร่ง ที่ราวกับสวรรค์ประทานแล้ว และรวมกับทักษะการต่อสู้ ยังทำให้มันนั้นมีพลัง และรวมกับทักษะการต่อสู้ ซึ่งทำให้มันนั้นมีพลังที่น่ากลัวอย่างแท้จริง และเมื่อต้องเผชิญหน้ากับการต่อสู้ที่ทรงกับการโจมตีที่ทรงพลังของสัตว์อสูรอีกครึ่งก้าวที่จะบรรลุนิพพานนี้ จังหวะการเคลื่อนไหวของเท้าหลินตงนั้น เขาก็ได้ใช้วิชาล่องลอยเหนือชั้นฟ้าร่างของเขานั้นก็ได้กลายเป็นกลุ่มควันสีเขียวหลบเลี่ยงการโจมตีได้อย่างง่ายดาย ฉับพลันสีหน้าของเขานั้นก็กลายเป็นเย็นเยือก ง้าวกุมภีสวรรค์ในมือนั้นก็ได้ออกกระบวนท่า ได้กวาดเงาอันแหลมคมของเขา จากนั้นเขาก็ได้เสือกแทงเข้าใส่ร่างของสัตว์อสูรด้วยความเร็วปานสายฟ้า วาบชุบ สัตว์อสูรตัวนี้มีพลังป้องกันที่ทรงพลังเป็นอย่างมาก กระทั่งการโจมตีของจอมยุทธอีกครึ่งก้าวที่จะบรรลุนิพพานนั้น ก็ยังทำให้บาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นแต่ทว่าง้าวกุมภีสวรรค์ในมือของหลินตงนั้นไม่ใช่อาวุธล้ำฟ้าธรรมดา อันที่จริงนั้น มันแหลมคมพอๆที่จะเจาะผ่านปานป้องกันของจอมยุทธอีกครึ่งก้าวที่จะบรรลุระดับนิพพานได้เลย ดังนั้นเมื่อง้าวของเขาทะลวงเข้าไป ก็ทิ้งรอยแผลลึกบนร่างของสัตว์อสูรเลือดสดๆนั้นก็ได้ทะลักออกมา ความเจ็บปวดที่รุนแรงนี้ ไม่ได้ทำให้สัตว์อสูรนั้น ล่าถอยเลยแม้แต่น้อย แต่มันกลับอยู่ในสภาพที่คลุ้มคลั่งมากขึ้นเรื่อยๆมันนั้นก็ได้กระแทกกรงเล็บ ลงพื้น จากนั้น เสาโคนนับไม่ถ้วนนั้นก็ได้พุ่งขึ้นมาและยิงเข้าใส่หลินตงเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง ร่างของหลินตงนั้นก็ได้เปลี่ยนเป็นควันสีเขียว เงาเงาที่น่าสะพรึงกลัวจำนวนมากก็ได้พวยพุ่งออกมาจากมือ และปะทะเข้ากับเสาโคนทั้งหมด จากนั้นเขาก็ได้กระตุกง้าวและเข้าต่อสู้กับสัตว์อสูรอีกครั้งหนึ่ง ทำให้เกิดคลื่นพลังกระแทกกระจายออกไปอย่างต่อเนื่อง เมื่อพวกเขานั้นเห็นว่าหลินตงสามารถรับมือสัตว์อสูรอีกครึ่งก้าวที่จะบรรลุระดับนิพพานได้ทุกคนในค่ายนั้นก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก ตอนนี้ไม่มีใครกล้าดูถูกหลินตงอีกแล้ว นั่นเพราะว่าท้ายที่สุดความจริงก็ได้ปรากฏต่อหน้าพวกเขา และพวกเขาก็เชื่อว่าหลินตงนั้นมีความสามารถพอ ที่จะสู้กับจอมยุทธอีกครึ่งก้าวที่จะบรรลุระดับนิพพานได้ มั่วเถียถังชวนและหลินเฉวียนนั้นค่อนข้างกังวลกับสถานการณ์เช่นนี้ แต่ยังไงซะพวกเขาก็ยังลงเรือเดียวกันก็ลงเรือลำเดียวกันแล้ว หากด้านหลินตงนั้นถูกตีแตกยับพวกเขาก็คงถูกฝูงสัตว์อสูร ล้ม ก็คงถูกฝูงสัตว์อสูรนั้น ถล่มไม่ยั้งแน่ ดังนั้นเมื่อพวกเขาเห็นว่าหลินตงสามารถต่อกรกับสัตว์อสูรเอาไว้ได้ พวกเขาก็ได้ถอนหายใจโล่งออกมา ยามนี้พื้นที่ ของเทือกเขาบริเวณนี้เต็มไปด้วยการต่อสู้และกลิ่นคาวเลือด ค่ายทั้งหมดนั้น ถูกล้อมรอบไปด้วยสัตว์อสูรนับพัน แม้ว่าสัตว์อสูรนั้นจะมีขนาดใหญ่ แต่ทุกคนที่นี่ก็ไม่ยอมแพ้ พวกเขานั้นยังมีพลัง และทำงานร่วมกันอย่างดี ดังนั้นหลังจากที่สะดุดในช่วงแรกๆ พวกเขาก็สามารถผลักดันฝูงสัตว์อสูรให้ล่าถอยกลับไปได้ แต่จะว่าไปแล้วสัตว์อสูรขุมพลังอีกครึ่งก้าวที่จะบรรลุนิพพาน ก็ได้ถูกจอมยุทธที่มีพลังใกล้เคียงกันป้องกันเอาไว้ได้ตามลำดับ ทำให้พวกมันนั้นไม่สามารถสร้างความเสียหาย ในค่ายของพวกเขาได้อีก ตราบใดก็ตามที่พวกเขานั้นสามารถต้านทานไว้ได้จนถึงรุ่งเช้า พวกเขา ก็จะประสบความสำเร็จในการยับยั้งฝูงสัตว์อสูรไว้ได้ บุ้ม ทางด้านใต้ของค่าย ร่างใหญ่และร่างเล็กนั้นก็ได้ปะทะกันอย่างรุนแรง เกิดเป็นกระแสลมโหดร้ายได้กวาดออกกระจายออกไป ทำให้สัตว์อสูรที่โชคร้ายที่อยู่ใกล้ๆนั้นก็ได้ระเบิดเป็นจุณ ณ บริเวณที่ตั้งค่ายนั้น หลายๆคนก็ได้อ้าปากค้างและมองไปที่หลินตงที่กำลังต่อสู้กับสัตว์อสูร ขุมพลังอีกครึ่งก้าวที่จะบรรลุนิพพานได้อย่างสูสี อันที่จริงพวกเขานั้นเห็นว่าหลินตงไม่ได้เสียเปรียบเลยแม้แต่น้อย ความตื่นตะลึง ก็ได้ฉายในดวงตาของเขา การต่อสู้ในเวลากลางคืนนี้ แม้แต่มั่วเถียและพรรคพวก ก็ยังทำได้แค่ยับยั้งสัตว์อสูรเอาไว้เท่านั้น ซึ่งนี่ถือเป็นผลลัพธ์ที่ค่อนข้างที่จะเหมาะกับชื่อเสียงของพวกเขาแล้ว แน่นอนว่านี่ไม่ใช่ผลสรุปที่หลินตงนั้นต้องการ หลังจากลมรันกับสัตว์อสูรอีกครึ่งก้าวที่จะบรรลุนิพพาน เขานั้นก็รับรู้ถึงจุดแข็งและจุดอ่อนของพวกมัน เทพโคจสารถาโถมฟ้า หลินตงนั้นก็ได้ถูกกระแทกถอยออกมา ฉับพลันเสียงคำราม ก็ได้ดังสะท้อนตามลำดับ จากนั้นก็ได้มีช้างแสงขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นมา จากนั้นคลื่นกระแทกอันทรงพลังที่สามารถทำลายล้างโลกได้ ก็กระแทกเข้าใส่ร่างของสัตว์อสูรขุมพลังอีกครึ่งก้าวที่จะบรรลุระดับนิพพาน เข้าอย่างแรง ตุ้ม โลกทั้งใบนั้นเหมือนจะสั่นสะเทือนไปครู่หนึ่ง ภายใต้สายตา อันงงงวยของฝูงชน สัตว์อสูรร่างยักษ์นั้นก็ได้ลอยทวีออกไป เมื่อสัตว์อสูรได้กระเด็นออกไป ร่างร่างหนึ่งนั้นก็ได้พุ่งขึ้นไปบนขอบฟ้า และปรากฏตัวที่ตรงหน้าของสัตว์อสูรตัวนั้นอย่างรวดเร็ว ง้าวกระดูกอันคมกริบนั้นก็ได้ขยายใหญ่และปลดปล่อยรัศมีเฉียบแหลม และมันนั้นก็ได้เจาะผ่านกะโหลกของสัตว์อสูรที่น่ากลัวตัวนี้เข้าไป เสียงร้องอันเจ็บปวดนั้นก็ได้ก้องกังวานไปทั่วกลางอากาศ ทำให้เส้นผมนั้นลุกชันแต่อย่างไรก็ตามเสียงร้องนี้ไม่เพียงดึงดูดความสนใจของกลุ่มคนเท่านั้น แต่ยังดึงดูดความสนใจของกลุ่มอื่นๆอีกด้วย คนเหล่านั้น ได้เห็นสัตว์อสูรนั้นถูกสังหารด้วยง้าวกระดูกของหลินตง ความหวาดหวั่นหนาแน่นก็ได้ไหลไปทั่วดวงตาของพวกเขา ช่วงเวลากลางคืนนั้นแม้แต่จอมยุทธอีกครึ่งก้าวที่จะบรรลุเนี่ยผ่าน ก็ยังมีความหวังแค่ยับยั้งสัตว์อสูรที่แข็งแกร่งเหล่านี้เอาไว้เท่านั้น มิหนำซ้ำ จอมยุทธอีกครึ่งก้าวที่จะบรรลุเนี่ยผ่านทั่วๆไปนั้นก็ไม่มีทางที่จะฆ่าพวกมันได้ง่ายๆแต่ทว่า หลินตงนั้นเป็นคนแรกที่ฆ่าสัตว์อสูรอีกครึ่งก้าวที่จะบรรลุระดับเนี่ยผ่านได้ เมื่อพวกเขาเห็นภาพเช่นนี้ ถังชวนและหลิวเฉวียน ที่กำลังห้าวหันกับสัตว์อสูรอีกตัวนั้น ก็รู้สึกสั่นเทินไปทั้งตัว พวกเขานั้นคิดถึงทัศนคติแรกที่มีต่อหลินตง ครับแล้วเรื่องราวจะเป็นไงก็ติดตามชมในตอนต่อไปแล้วกันนะครับก็ต้องขออภัยด้วยที่มีติดติดขัดขัดไปบ้างนะครับก็ อัดเลย แล้วก็ตัดต่อเลยแล้วก็เอาลงเลยนะครับก็อาจจะมีเวลาในการทำน้อยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้อัดในตอนกลางคืนนะครับวันนี้ เพราะเมื่อคืนนั้นอากาศมันเริ่มหนาวแล้วผมก็เลย มาตอนกลางวันแล้วตอนกลางวันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีเสียงรบกวนเยอะนะครับเพราะบ้านผมเนี่ยก็ ข้างบ้านก็เป็นถนนนะครับหลังบ้านก็เป็นรางรถไฟนะครับผมก็เลยทำให้ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ นะครับแต่ก็ยังไงก็ผมก็พยายามอย่างดีที่สุดแล้วนะครับ ยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับ ยังไงก็ขอให้ติดตามเยอะๆนะครับให้กดไลค์กันเยอะๆนะครับ ต้องขอขอบคุณมากจริงๆนะครับทุกคนที่ชมมาจนถึงณตอนนี้นะครับ ยังไงก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ